หนูมาตามถ้านนทิยาจำบ่ผิดมาตามตอนคลิปแรกนี่จะเป็น พ่อฝันว่า เลขออกรางวัลที่2 522มันบ่ค่ะ
เออเลขออกรางวัลที่2 522เลยบัดนี้เลยมาเบิ่ง ตรวจใบลอตเตอรี่ของ
ค่ะ
ก็เลย ว่าเมื่อกูได้ตัวเลยวางซี่ล่ะ ว่าได้อยู่เลยวางซี่ล่ะ 522
อืม เลยฝันว่าได้อยู่ หนูบ่ได้
คือ
หนูบ่ได้เอาสมุดเล่มนั้นมาคนละเล่ม
มันมีแค่นี้แหละวะมี522ล่ะ3,000
บอกใกล้มือมาพ่อบ่ฝันบ่ค่ะ
ใกล้ใกล้มากนะฝันวันฝันหนึ่งหันล่ะฝันว่า ไปตัดไม้สิไม่ปลูกแล้วไม่ปลูกหยังล่ะมันเป็นไม้แล้วเป็นไม้เป็นโคน
ค่ะ
สองท่อน ไม้สองท่อนประมาณจัก50 เซนนี่ล่ะ แล้วคือนั่นก็ฝันอยู่ ฝันว่าก็ได้เว้ากับลูกที่นึงแม่นบอกแบบว่าฝันว่า แก้วน้ำมัน ตกแล้วมันกิ้งลงมาถือกองขี้แล้วสิไปล้างแล้วมาดมมือมึงดมมือของมันเหม็นเลยไปล้าง ก็ไปตักที่ในน้ำสางตักเอาคู่ลงตักน้ำในน้ำสางละ ก็สิว่า
พอได้ว่าเลขมีศูนย์บ่ค่ะ
ก็เลยว่าเลขนี่ มันต้องมีศูนย์จน ซื้อ00ไป
อื
<laughs> ซื้อลอตเตอรี่อ่ะละ
มเอาไปซื้อลอตเตอรี่ไว้อีก 00
ซื้อไปแล้วซื้อใบ00ซื้อไปสองใบ บัดนี้ก็เรียกว่า
มื้อ มื้อนั้นซื้อ522แม่นบ่
522
บัดนี้ก็เลยซื้ออีก
ซื้ออีกเมื่อวานเมื่อวานละเขามันอะไรซื้อ
100
100ก็เลยถามหาว่า
อืม ซื้อเลขล็อก
มี 120บ่เขาว่าซุ่มสามอื่นบ่มี486ก็บ่มี คิดว่าสิซื้อ120ตัวหนึ่งแล้วก็20เริ่มเด้อที่ว่าสิซื้อสินี่ซ้ำนี่ล่ะ
หนึ่ง
มึงได้เดี๋ยวที่ว่าที่เริ่มแรกสิซื้อ 00เลขคู่11กับ22เท่านี้ล่ะเลขคู่ซื้อซ้ำนี่เลขคู่
ค่ะ 00 ถ้าเลขคู่นี่ซื้อ22กับ00กับ 11
00กับ 11ซื้อซ้ำนี่เลขคู่ เลขสามตัวแต่ว่าซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว100กับว่า
ค่ะ
522
ค่ะ กับ
มันเป็นชุดเนาะชุดสองใบ
ค่ะ
ได้ถามหา120บ่มีเพราะว่า
อืม คันมีอยากได้ที่ 120
จักได้สิเอาอยู่ คันบ่มีบ่คันบ่นั่นแท้ก็สิซื้อลอตเตอรี่ไว้
อืม
โอ้เสื้อหัวใจดินลืม
อืม ค่ะซื้อเอกชนไว้
เอกชน120นี่ละ
คิดว่าสิซื้อส่ำนี้แม่นบ่ค่ะงวดนี้สิ
สิซื้อซ้ำนี่กะติ มันก็จะมีเลขกลับตัวมันมาว่า
ค่ะ
มี2002เท่านี้ล่ะ
เลขที่มันกลับได้มี0220 นอกนั้นเป็นเลขเบิ้ลทั้งหมด
เท่านั้น เลขเบิ้ลมี3คู่เท่านั้น
พ่อคิดว่าเลขวันนี้มีศูนย์
เกี่ยวแก่กับศูนย์
ศูนย์ทั้งนั้น
ศูนย์
เลขสามตัว
ก็บ่ซื้อหลายตัวซ้ำ
ค่าลอตเตอรี่ซื้อไว้มี522กับ100กับ120หนูลงถือบ่ค่ะ
120นี่บ่มีถามเมื่อวานบ่มี
อ๋อบ่มีเลยบ่ได้
บ่ได้บ่ทันได้ ก็เลย
บ่ได้ที่ว่าตั้งใจว่าสิไปซื้อเอกชนเอา
ที่ซื้อเอาที่ซื้อเอกชน เพราะว่าถาม3-4เจ้าเมื่อวาน
บ่มีมันใกล้มือแล้วมันหายากไปเด้
อยู่งาน เนาะ หายาก
แต่ว่าเลขเบิ้ลพ่อว่ามี22 00กับ11
นั่นล่ะซื้อเท่านี้
เลขบ่เบิ้ลก็คือ2002มีซ้ำนี่
มีเท่านี้นั่นเหรอ
อ๋อบัดนี้พี่น้อง
นี่บ่เบิ่น
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อซ้ำนี่
ซ้ำนี่เอาซ้ำนี่ล่ะ
เข้าคือเข้าหลุดคือหลุดนะคะ
เขาก็เขารู้คือหลุด
<laughs> พ่อแล้วว่าซื้อซ้ำนี่นะคะ
งวดนี้ โอ้เพื่อน
ลอตเตอรี่แล้วก็ซื้อพอได้ฟังวันละ2-3ใบ
โอ้เพื่อนนั่น โตมักมันมักโตฝันนี่ล่ะฝันมันแบบคล้ายๆ411นะบ่คล้ายนะบ่ถึงกับปานนั้น
ตัวใดตัวมักตัว22นี่บ่ค่ะ
522 นั่นล่ะ
มักตัวนี้
522ก็สิว่ามัก <laughs> ว่าได้ยืนบางสิแม้ว่าได้แล้วมันสิแล้ววันที่อะไรไปก็บ่ระบุ
จักสิได้รางวัลที่เท่าใดแม่นบ่ค่ะ
นี่อะไรวันที่ไหน
คันเลขสองตัวนี่ก็มัก22มันบ่ค่ะ
22
มักซ้ำนี่
มาดนี่ละมาดเลขเบิ้ลนี่ว่า22นี่ล่ะ00 11 22
อืม
อ๋อ
คันเลขบ่เบิ้ลก็คือ0220มีซ้ำนี่
อันบ่เบิ้ลมี0220ซื้อซ้ำนี่ล่ะ สิซื้อ
นะคะโค้งสุดท้ายพ่อบุญล้ำว่าซื้อซ้ำนี่เด้
วันต่อ โค้ง สิซื้อซ้ำนี่
อเลขมักที่สุดคือเลข522นะคะ นะคะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อซ้ำนี่เพิ่นมักซ้ำนี่
ซึ่งไว้ว่า มันเลขบ่ได้กลับ ซึ่งว่า มักเลขเบิ้ลแต่ว่าเขาว่าสิบอกเลขเบิ้ลคือ เบิ้ลแนวไหน
ผู้ใดสิบอกพ่อเลขเบิ้ล
บ่พูดถึงว่า เขานั่นเขาว่าซื่อๆดอก
ในฝันบอกค่ะ
บอกกับบ่แม่นในฝันดอกเขาว่า มันตัวโยงๆล่ะ
อย่าบอกเด้อเพิ่นว่าหูเลขงวดนี้สิเบิ้ลอีก
บ่ได้ระบุครับฝันคือโจร คือ
คือตัว 411
ว่า คือตัว411
อืมแล้วคันเบิ้ลมันก็ซื้อง่ายแล้วเนาะบ่ได้ลงทุนหลาย
คือเขาก็เว้ากันจังซี่ล่ะเขาก็เว้ากันนั้น แล้ววันที่สองมันออก522ตัวว่าซั่นเขาเว้ากันเนาะเขาเว้ากันเขานั่งคุยกัน
อื ม
บัดนี้เลยมา เบิ่งใบลอตเตอรี่ของแล้วมาเบิ่ง แล้วว่า โอ้ยกูได้ตัวนี้นี่ล่ะในความฝัน
อืม
บางซี่ล่ะ เพราะกูได้ตัวก็บ่ถึงกับดีใจว่าต่อว่ากูได้ตัวนี้แล้วว่าซี่
สิบ่ สิพ่อก็สิบ่ถึงรางวัลใดรางวัลหนึ่งอยู่ที่ลอตเตอรี่พ่อซื้อไว้ 2-3ใบ
แต่ว่าสาธุ
เพราะว่ามั
คิดว่าสิถืออยู่ดิ
น ต้องถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งล่ะ
บ่คิดว่าถือ
แต่ว่าพ่อซื้อได้จริงๆมี522กับ 100
522กับ 100ซื้อไว้
อัน120 หาซื้อบ่ได้
มันเป็น บ่มี เลขมันเป็นเลขชุดเลขสองใบชุดเลขเนาะ
อืมเลขสองใบ
ที่ว่า บอกเขาไปล่ะมี100 120มีบ่ มีหามาให้แน่
อืมมันต้องหาตั้งแต่เนิ่นๆ
ถ้ากันแล้วเราตัวอื่นเบาได้ระวังสิว่าเนี่ยเขา ขายในงาน
ค่ะ
นั่นล่ะ มันโดนมาโดนก็นั่งอยู่ที่เก้าอี้นั่งในห่มโพ มันโดนมันก็มา มีอยู่ มีอันเดียวมันว่ามีชุดเดียวชุด100
อืม 100
อันเดียวก็เอาว่าหั่นดอก
บ่แน่เด้
120เนี่ย บ่มีมันว่า
บ่แน่เด้งวดนี้พ่ออาจสิถูกรางวัลใดรางวัลหนึ่งก็ได้หรือมันสิถูกหรือมันลักถูกรางวัลที่สองอยู่บ่นี่
บ่แน่คือกัน
เพนนังฝันว่ามันถูกรางวัลที่สอง
ลักษณะก็สิถูก
อืมรางวัลที่สองก็ได้
ลักษณะก็สิถูก
200,000นะคะ
ก็จะถือเลขนี่ล่ะ
สรุปว่างวดนี้พ่อซื้อได้แต่522กับ100
เออนั่นล่ะ
เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ใด
นั่นล่ะ
ก็หาซื้อเด้อค่ะ
คือเลขสามตัวนั่น
100กับ522พ่อแล้วซื้อไว้เพิ่นว่าเป็นใจดีใจงามคือสิถือรางวัลอยู่นี่นะคะ
สิถืออยู่ดอก
120เพิ่นหาซื้อบ่ได้นะคะ สรุปแล้วเพิ่นได้100กับ522เพิ่นมัก โตมักโตชอบจริงๆคือ
ตัวมักตัวชอบมัน522นี่ล่ะ
522นะคะ เพราะว่าเพิ่นฝันว่ารางวัลที่สองออก522นะคะ เพิ่นก็เลยซื้อไว้เพื่อมันเป็นสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะคะ
เล่นบ่
ค่ะเพื่อตรงกันหกตัวก็ถือรางวัลที่หนึ่งเป็นเศรษฐีในอำเภอห้วยเม็กนะคะ
อืม
นะคะพอแล้วว่าโค้งสุดท้ายก็มีซ้ำนี่มักซ้ำนี่ค่ะ
สิถือ ว่าสิถือที่ดี
เป็นเลขเบิ้ลก็มี 220011เลขบ่เบิ้ลกับ0220กลับด้วยนะคะ
เออ
ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะ ที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน
ซื้อไว้เบิดแล้วล่ะ
งวดนี้ก็ขอให้พ่อโชคดีถูกรางวัลใหญ่เด้อค่ะ
ว่ามันสิ ถือที่เราว่าสิถือ
<laughs>
เออถือที่เรามันว่าเนี่ย
ฝันดีอยู่ไหมเป็นตาถือกอยู่
ฝันก็ บ่แม่นฝันไปก็คือแว่น ฝันธรรมดา คือสิถืออยู่นี่เว้ยเพราะสิว่า
อืม